สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน อี พี นี้ เอฟ ซี เนาะ คนอย่างอีดำนะครับมันไม่สำนึกหรอกนะใครก็จะมาห้ามให้ผมไม่ด่ามันไม่ได้ เพราะคนอีนี่มันชั่ว ขนาดเขาติดคุกไปแล้วยังซ้ำเติมยังเยาะเย้ยยังถากถางเขา อันนี้คือคนดีของพวกคุณเหรอ ผมถามว่าอันนี้คือคนดีของพวกคุณใช่ไหม การที่ ผู้ชายคนหนึ่ง โดนติดคุก แล้ว มึงยังไปซ้ำเติมเขาเนี่ยนี่คนดีของพวกคุณเหรอ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เราขอตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง คนอย่างอีดำนะครับวันนี้นะ ผมบอกเลยว่าผู้หญิงนี้แม่งเกินเยียวยา อีนี้เกินเยียวยาจริงๆไม่มีความสำนึกไม่มีความสำเนียก ไม่มีความที่ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีความที่จะ ให้อภัย นะ อีนี่เป็นคนที่แค้นอาฆาต แค้นอาฆาต เป็นคนที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักให้อภัยใครอ่ะ ไม่รู้จักให้อภัยคน นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้ ผมถึงบอก เอฟ ซี ไงว่า ผู้หญิงคนนี้เกินเยียวยา นะครับผู้หญิงคนนี้เกินเยียวยา จริง นะครับ คือคนดีๆที่ไหนครับเขาออกมาซ้ำเติมคนนู้นคนนี้ คือมึงแค้นอะไรขนาดนั้นกูถามหน่อยดิ ถามว่ามึงแค้นอะไรขนาดนั้น นะครับผมถามว่าแค้นอะไรขนาดนั้น ถูกต้องไหมครับ มึงจะคิดว่าสิ่งที่มึงทำอยู่ตอนนี้มึงจะคิดว่า มึงจะทะนงตัว มึงจะนู่นมึงจะนี่มึงจะนั่นมึงจะคิดว่ามึงจะ หลุดพ้นสายตาคนอื่น มึงอาจจะหลุดพ้นในสายตาคนอื่น แต่ในสายตากูมึงไม่มีทางหลุดพ้นจำคำกูไว้ดำ มึงจำคำกูไว้ มึงอาจจะหลุดพ้นในสายตาของคนอื่น สำหรับกูและยาก กูไม่มีวันปล่อยคนอย่างมึงแน่นอน หลายคนมองว่าไปด่าเขาทำไมเขาเสียศูนย์เสียศูนย์คนเสียศูนย์คนเสียลูกทำตัวชั่วอย่างนี้ได้หรอครับ เอาลูกคนอื่นไปเอาชื่อลูกคนอื่นไปตั้งชื่อหมา ด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง ผมถามกลับว่าคนแบบนี้นะครับที่พวกคุณมายกยอปอปั้น ชอบใส่ร้ายใส่ฟาร์มคนในครอบครัว นะครับ คดีจบแต่อีนี่ไม่จบ แล้วผมบอกเลยว่าคดีนี้มันมันไม่จบง่ายๆครับพี่ครับ มันไม่จบง่ายๆผมยังเชื่อมั่น ผมยังมีความลึกๆผมยังมีความยังมีความเชื่อมั่น ใครจะคิดไงก็แล้วแต่ว่ามึงอวยมึงอะไรกูไม่สนใจแต่กูมีความเชื่อมั่น ผมมีความเชื่อมั่น นะครับในสไตล์ของผมในมุมมองผมว่า ผู้ชายคนนี้ ไม่ได้ทำอ่ะ ถ้าทำแม่นางเอกคงไม่อยู่ด้วยหรอกผมคิดเหมือนทนายอุทัยพูดครับ ผมคิดเหมือนทนายอุทัยพูดเลย ถ้า พ่อพระเอกทำอ่ะ แม่นางเอกอยู่ด้วยเหรอ หลานตัวเองนะน่ะ แต่เนี่ยแม่นางเอกยังเชื่อมั่นเลย ทุกคน ทนายอุทัยพูดดีมากครับ ทนายอุทัยพูดดีมาก นะครับ คือถ้าเขาทำเขาจะไป ป้าแม่นางเอกจะอยู่ด้วยเหรอครับผมเนี่ยคือตรงเนี้ย ตรงนี้คือสิ่งที่ที่พวกเราก็คิดกันอยู่ว่า ไม่น่าจะใช่ นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าอ่ะ การต่อสู้คดี ทนายอาจจะเสียเหลี่ยมหลายคนมองว่าทนายเสียเหลี่ยมผมก็มองว่าทนายเสียเหลี่ยม ผมก็มองว่าทนายอายุเยอะ ไม่ทัน ผมมองแบบนี้นะ ทุกวันเนี้ย ผมมองเหมือนที่ทนายอุทัยวิเคราะห์เป๊ะเลย แต่วันนี้สิ่งที่ผมรับไม่ได้คืออีดำผู้หญิงคนหนึ่งที่ มึงชนะทั้งชั้นต้นชั้นอุทธรณ์แล้วมึงยังมาซ้ำเติมอีกเนี่ย ผมดูแล้วมัน แบบเนี้ยคือการเอาลูกมาหากินหรือเปล่า นี่เป็นการตั้งคำถามว่าแบบเนี้ยมึงเอาลูกมาหากินหรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นการที่ผมตั้งคำถาม ไปถึงอีดำว่าการที่ทำแบบนี้มึงเอาลูกมาหากินหรือเปล่า ทุกไลฟ์ ทุกไลฟ์ทุกอะไรมึงก็ต้องพูดอย่างนี้ตลอด กูก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมึงมึงคิดอะไรอยู่ คือสังคมอ่ะเขาตั้งคำถาม ว่าสิ่งที่มึงทำเนี่ย คืออะไร เขาก็มองออกว่ามึงเนี่ย เอาลูกมาหากิน ถูกต้องไหมครับ เออ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมผมผมไม่พอใจไอ้เจ้าของโรงแรมที่ออกมาบอกว่า ฝาก เอฟ ซี อย่าไปดูคนที่ด่ากันอะไรกัน คือมึงเป็นใครอ่ะ นะ มึงเป็นใครอ่ะ นะครับ อืม ถูกต้อง เอฟ ซี มึงเป็นใคร มึงไปสั่งห้ามเขา ทั้งที่มึงมึงก็เคยไล่เขามึงก็เคยไม่พอใจ เอฟ ซี นะครับต่างๆนานา นะครับ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะครับ คนดีที่ไหนด่าพ่อด่าแม่ตัวเอง นะครับ ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้ออกมาหลุดผมบอกเลยแล้วหลุด แสดงความดีใจเกินหน้าเกินตา ดีอกดีใจเกินหน้าเกินตา อีดำเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า ดีอกดีใจเกินหน้าเกินตาคนอื่นเขา นะครับ อืมฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย ใครจะมองว่ามันคนดีก็มองไปแต่สำหรับผมอีนี่ชั่ว นะครับ โอเคเรื่องลูกมันสูญเสียเรายอมรับแล้วนี่เราไม่ได้ว่าเราไม่เคยไปว่า เราไม่เคยไปก้าวก่ายตรงนี้ แต่เราออกมาเล่นพฤติกรรมนิสัยสันดานของมัน ว่านิสัยสันดานพฤติกรรมของมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นะครับ มันไม่ยอมจบ นะครับมึงจะอะไรมึงจะเอาอะไรเขาอีก นะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะ นะครับโดยเฉพาะอีบานอีส้นตีนหน้าหมาตัวเนี้ยฝากไว้ด้วยนะครับ นะ อีนี่แม่งตัวจะเนียดจังไร คนอย่างอีบานเนี่ย นะครับคนแม่งอับปรี อ่ะ โอเคที่ครับคลิปนี้นะครับนะ ขอขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ เป็นเพียงแค่นิทานครับเรื่องสมมตินะครับทุกท่าน ย้ำนะครับนิทานสมมติเรื่องสมมติ